ก็กลับไปสิ
พี่แหม่มสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จัดแล้วใช่ไหม
ค่ะอันนั้นค่ะ
เขามากันก่อน
เดี๋ยวคอร์ดสอง
อันนั้น
ผลผลผลรอบต่อไปใช่ไหมคะ
คอร์ดคอร์ดสี่จะเปิดเลยก็ได้นะคะ
ถ้ามาคนมากับเปิดก็ได้ มายังอ่ะมาครบยังอ่ะ
จะรอสงกรานต์
ทำไมพี่หลีไม่ตี
บีบีฝากเขียนชื่อหน่อยเพราะว่ามีลูกก่อน
พันยังไงพันก็มาแล้วไม่เหรอก๊อฟก็มาแล้วนะ
หันมา
ลงเลยใครครบก็ได้กลับบ้าน
โอ้
นั่งนะ พี่ก๊อฟ
ไหนบ้าง แพ็กน้ำ
ก๊อฟ
อ่ะพี่แหม่มพี่เตยเขียนก่อน
มายัง
พัน
อืม
อาร์ตเข้ามาคนแรกมันอาร์ต พวกนั้นมันลงตีกันเองเหรอสี่คนนั้นมาด้วยกันเหรอ
อันไหน
เอ้พวกไอ้หญิงลงมากันเองปะ
ไอ้คอร์ดสองอ่ะ
เนี่ยคอร์ดสองอันคอร์ดสองนี้เริ่มแล้ว
ไม่เขาลงเลย มีใครอีก
เขาตีกันเองเหรอ
เปล่าเปล่าดู
ไม่ตีกับเราค่ะตีกับเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า
ไม่จัดกันเองเหรอ
ไม่ไม่น้ำน่าจะจัดเข้ามาก่อน
ครูเอื้อง
ครู
ชื่อครูเอื้อง
ฮะเขาจัดกันเองไม่จัด
คอร์ดสองไม่จัดกัน
อ๋อเพราะเขามาก่อนไม่มีใครมา
เขามาน็อกรอก่อนแล้ว
พี่แชมป์จดยัง
ว่าน้ำเพิ่งมา
แชมป์จดยังแชมป์มาแล้ว
อ๋อฟอกกี้อยู่ในรถเดี๋ยวไปเอาฟอกกี้ให้อ๋อน้ำก็เอาฟอกกี้มาแล้วใช่ไหม
คนผู้ชาย ผู้ชายไม่แน่ ของเมียค่ะ
พี่ซื้อมาแล้วอยู่ในรถ
ผู้ชาย
เดิน
เปิดมาแล้ว
อันนี้ของพี่พงษ์
เขียนอาร์ที่คิดอาร์ที่คิด
ใครอยู่ข้างน้าบิวเหรอ
บิว
อาร์ที่คิดวิว เอ่อพี่รถสำราญ
ก๊อฟสำราญ
ค่ะ เขียนแล้ว
ก็เดี๋ยวก็ไปส่งก็ได้ถ้าน้ำ
โอ้ไกล ไกล
ดูหมาที่บ้าน
เจอเงิน
ก็ให้แป๊กนั่งแก๊ปไปสิ
ใคร
แล้วค่อยแป๊กเอาแก๊ปมาลงนี่ขากลับ
มีใคร
ผมทำขาตั้งพี่พงษ์พังแล้ว
พี่บุ้งจดยัง
ยังยังยัง
แล้วก็ใคร
มึงมาแล้วเหรอ
มีใคร
หญิง หญิงมากับน้ำป่ะ
ผู้ชายไม่มี
หญิงเขียนหญิงแล้วก็น้องน้ำหญิงเขียนแล้ว
หมอเอ แล้วก็หมอเอ
ใช่ไหม
ไหน ดู
อ๋อยังไม่ทันเขียนเขียนหญิงน้องน้ำ เขียนผิด
แม่เปลี่ยนใจเหรอพี่หรือว่า
ไม่ไม่ไป แม่มาก็ เดี๋ยวไม่ได้
มีใคร พี่หนุ่ยไปยัง
อ๋อ
พี่หนุ่ยยังไม่จด
คนมา
น็อกเลย
คนมาใหม่เมื่อกี้
คะ
เปิดเลยก็ได้
พอน็อกน็อกกับใครได้ป่ะ
ได้
ไม่ไม่เดี๋ยวมันกดพร้อมกันเลยปิดไม่ได้
แต่มันสี่สิบคนนะ
รอห้าก่อนแล้วคะเนี่ย
เอาเลยเหรอ
พ่อเหรอที
พี่บงพี่บง พี่บง
ก็ วันนี้ไปฟิตเนสครับ แต่ว่าพ่อพ่อบอกพ่อจะ
อ๋อเรื่องกล้าม
พ่อจะกลับมาตีแบตเลยครับ
อ๋อแกไปผอมแล้วบอก
ยังครับยังอ้วน
พี่บงพวกใครพี่หลีเหรอ
แกบอกแกจะลดความอ้วนก่อน
ใช่
จดยัง
หรือยัง คนหลังๆ
พี่หลู พี่หลู
ลูกแบตมันขึ้นอีกแล้ว
ผู้ชายผู้ชายเขาชื่ออะไรนะ
ไม่รู้เดี๋ยวต้องลองถาม
ใคร ใคร
ผู้ชายที่เครื่อง
แบงค์ฝั่ง
ชื่อเอื้อง
แบงค์ใช่ไหม
นู้น
อ๋อชื่อแบงค์
แบงค์
แบงค์ไอ้เอื้อง ไอ้เพิ่มไอ้เจ
แบงค์
มาลงชื่อก่อนเนอะมันหลายคนโทษบางไม่รู้จักทุกคน ไอ้ฝนเขาไปแดนมาแล้วไงเขามีแรงแล้วเขาไปแดนมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น็อกก่อนได้อะเดี๋ยวพึ่งก็เปิด รอคนใหม่นิดนึงให้เปิด มากินนะไอ้บอลเล่นนะ
เอา
ไม่ปกตินะ
ไอ้สักสามคนก็ได้ว่ะ
เนาะ สักหน่อย สามเกมกำลังดีได้เหงื่อ
ไหวแล้ว มีสักมวนไหมครับ
มีสักมวนไหมครับ สองร้อยห้าสิบ
มาถึงก็ยาเลย
สองร้อยห้าสิบตอนเนี้ย
<laughs>
ไอ
ตัวไม่แก้แล้วพี่
เขียนไว้เลยเรื่องของเอ
อ๋อเอคนไหน
เนี่ย
เสื้อเหลืองอ่ะ
ไปน็อกรอกันได้เลยเด้อเดี๋ยวสักครึ่งรอคนใหม่นิดเปิดให้
ผมก็ไม่มีไฟเมื่อกี้นี่หยิบไม่ขีดตรงเคาน์เตอร์เลยพี่
ไอ้พันเอาไฟแช็กมาดิ
มันมียังอยู่อยู่
แล้วไฟแช็กคืออะไร
ตรงไหนไม่รู้
วันนี้เป้ไม่มาเหรอ
แม่บอกว่าพ่อไปกินไปหาพาพ่อแม่ไปไหนวะพี่หนุ่มว่าอาจจะตามมาทัน
ของเราต้องกี่สนาม
อ่า
ห้าแหละแต่ว่าเดี๋ยวน่าจะทุ่มครึ่ง รอคนใหม่ น่าจะได้มีคนเสีย
<laughs>
แพ็คลงยังยัง
พอได้หกสามเกมชิวๆอะตีกับวงเนี่ย
เจ็บแล้ว ไม่อยากบอก
กลัว
เอานายมาทำไมเนี่ย
มาวุ่นวาย
มาให้วุ่นวายเฉย
<laughs> เออ
ไม่เราถึงต้องไปเข้าออฟฟิศหรือว่าไง
ถ้าถ้า
พรุ่งนี้จะเข้ามาตอนเช้าแล้วผมเคลียร์งานไม่ทัน แม่คือมาถึงแบบพรุ่งนี้จะเจอคนนี้คนนี้คนนี้นะนัดไว้แปดโมงพรุ่งนี้เตรียมงานไว้ด้วย ประมาณเนี้ย
ไม่ได้นะมันอยากจะอยู่ที่ไปส่งก็ได้
เคยวางอยู่ไหนนะพี่
มันมันมันเป็นไรไม่ไกล
วางอยู่ข้อเท้าพี่เป็นเดือนแล้ว
ผมก็บอกว่าสักสี่ทุ่ม
ไม่เจอเหรอพี่
ได้อยู่
เป็นเดือนแล้วไม่เคยหายเลย
อะไรอ่ะ
ข้อเท้าพี่เนี่ยตั้งแต่วันนั้นอ่ะ
แล้วตอนนี้ล่ะ
เป็นเดือนแล้ว ก็วันนี้ก็ยังไม่หายเลย
หายไหมมันไปกินเหล้าไง
เออใช่ แล้วไปนี่ด้วย
รู้จริงเลยป่ะ
ไปแบบ
เดี๋ยวแป๊กแป๊กคู่แหม่มเด้อ
อ่า ครับ
เจอพันกับ
พูดไปทำไม
นี่คู่คู่คู่ฝนนี่แหละ เดี๋ยวจบก่อน
แป๊กคู่แหม่มเจอพัน
อ๋อแต่เซฟตอนนี้เขาก็มาตีแป๊บเดียวนี่ไม่ใช่เหรอเขาส่วนใหญ่เขามาตี
แป๊บสามทุ่มแล้วก่อน
นะเราบางบางวัน
เกมคู่
คือ
โต้ง แบงค์เอื้องเนาะ
ต้องต้องรอห้าทับห้าอีกทีอะต้องซื้อแบบทีละเยอะๆอะ
อืม
คราวเนี้ยเพราะว่าถ้าที่ซื้อย่อยไปอีกสี่หลอดก็ ใส่โค้ดทุกอย่างแล้วก็หกหกร้อยหกสิบ
เนี่ย
เอ้ยไม่หกร้อยหกสิบหกร้อยเท่าไหร่หกสิบ
อืม
ตกลูกห้าห้า
แป๊บแป๊บเอาแป๊บออกก่อนก็ได้เอาพันคู่ พันคู่แบ่งก็ได้เจอลูกก่อนก็ได้
แต่ว่าแบ็ควิ่งกลับ
ไม่เป็นไรสี่ทุ่มนู่นไม่เป็นไร
เอ่อเจอ
ใครนะพี่แหม่มใครนะ
แหม่มกับพัน เจอบิวกับ
วิวใครมาก่อน
บิวกับหมอเอก็ได้ บิวกับหมอเอ
บิวนะบิว
บิวกับหมอเอ
มาแล้ว
แล้วก็อาร์ตอาร์ตกับ
พันสะกดยังไง
พันเนี่ยทีไม่ พันก็ได้
ชอช้างเหรอ
พอพานไม่พอพานไม่หันนอนหนูแล้วก็ชอช้างกระ
อาร์ต
มีเฟิร์นมีใครอีก
สนามสองก็ของเรา
คริส
หมดเนี่ยของเราของเรา
อาร์ตอาร์ตกับเฟิร์นก็ได้
อาร์ตเฟิร์น
เจอคริสกับเตย
ใครนะ
คริสกับเตย
คริสเตย
อ่า พี่เตย
โคตรตีไออาร์ต
อาร์ตเฟิร์น
พี่ให้ผมไปตีกับเด็กน้อย
โอ้ตาเขาสีชมพูเขาไม่ตีแล้วทุกวันเนี้ย
แต่พี่
มึงออกมึงออกไปเดี๋ยวกูจะถีบมึงออกจากกู
ออกไปไหน ออกไปไหนอ่ะ
แล้วแล้วพาเพื่อนมาเปล่า
ไม่มี
นี่
ไม่มีเพื่อนไง
ไม่มีเพื่อนเลย
มีปาปารัสซี่ถ่ายรูปมาอยู่
ไม่ดี
สวัสดีครับ อันนี้
มีปาปารัสซี่ถ่ายรูปมาอยู่มึงเนี่ยมันทำผิดกฎสโมสร
อันนี้ชื่อน้องอะไรนะ
พาว
พา
พาวพาวพาว
พอพานสระพรุ่งนี้
เอกคนนี้
เรียกมาดิ
พรุ่งนี้ไม่ไปกับเขาเปล่าเมย์
พาวเหม่ง
พรุ่งนี้ไม่ได้ไปนี่พี่
อะไรนะ
พรุ่งนี้ไม่ได้ไปเหรอ
ไม่ได้ไปกับเขาหรอก
ก็
ติดงาน
ดูก่อนว่าจะตามไปหรือเปล่า
อ๋อวันเสาร์อะเนาะ
ก็อยากไปแหละแต่คือจะจะไปไม่ได้ว่างั้นเถอะ
ไป ได้ไปเขาแบบ
ไปดิพี่
ไปกันพรุ่งนี้ออกแปดโมง
ไม่มีใครกินเบียร์เป็นเพื่อนพ่อเนี่ยผมก็ต้องไปเนี่ย
เอาอะไรก็ได้นะ
จ้ะ กลายเป็นสนาม
อาร์ตลงก่อนอาร์ตกับแหม่ม บิวกับหมอเอใช่ไหม
บิวหมอเอแหม่มพัน บิวบิว
ติ๊ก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 ตีเบาแล้วด้วย
ครับอืม
ติ๊กข้างหน้า ไม่ไม่ติ๊กข้างหน้าเพราะเราได้รู้ว่าใครจัดตีเบาไปแล้ว
อ๋อ ในข้างหน้าเนาะ
วงกลมก็ได้ นำคอร์ดสี่เลยก็ได้
ได้ค่ะ
ไปคือ คำว่าตีเบาคืออย่างพี่แชมป์กับที
ผ่าน เออผ่านตีเบาแล้ว
ของชื่อ เอาลูกน้อง
น้ำฝน
มันน่ะ ตูขอลูกใหม่หน่อยนะมีพันแล้วก็
นี่หนู
ครับผม
ใครคะ มีกระสี
อ่าแล้วก็ขอเองกับ
เอ๊ะ ก๊อกเดียว ครับแล้วก็เดียว
สวัสดีครับคอม บี จี เอ เจมปื้ม ปื้มแบงค์ หมูฮู หญิง น้องน้ำ อาร์ตแมน
อ่าวพี่คิดลงก่อนเหรอ
ไม่ใช่
พี่เตยไง อ๋อมอเอมอเอ
บิวบิวหมาเอ
เขาน็อกไปก่อน
บิวหมาเอ
ครับ
ไม่ได้เปล่ากันเลย เหลือพร้อม
คอม
เปล่า
ยี่เหม็ง
เหม่ง แท็กกี้เนาะ
ครับ ก๊อฟ
ไอ้ก๊อฟมาเหรอ
เดี๋ยว
ไม่ก๊อฟก๊อฟก๊อฟสำราน
อ่ะ ก๊อฟสำราญก๊อฟสำราญยังไม่แต่เช้าก๊อฟสำราญ
สวัสดีครับ อ่าพี่แก๊ปสวัสดีครับ คิดถึงพี่แก๊ปซ้ายเหมือนกัน
ทำงาน
ทำงานกรุงเทพ บ้านแก้วบ้านบ้านแก้ว เบิกลูกเปล่าได้ละ
เดี๋ยวเซ็ตเดี๋ยวคอร์ดสามออกเตยลงใช่ป่ะ แล้วเดี๋ยวพี่จะจับคอร์ดสองแยกกันหมดเลย ตีสอง
เฮ้ยโทษครับมีมอง
ถ้าไอ้น้ำมันอยากตีต่อพี่ไปส่งได้
ได้ก็
เดี๋ยวถามมันก่อนนะ
ได้ ส่วนใหญ่สี่ทุ่มก็ไม่ตีหรอกกินจะกินเบียร์อย่างเดียว เดี๋ยวอยากตี
แบ็คไปตอนไหนสามทุ่ม
สี่ทุ่ม
อ๋อสี่ทุ่มก็
ได้อยู่
มันก็ดึกแล้วอยู่
ก็ใช่ไง
มันก็อาจจะได้ตีหลายเกมก็ได้อย่ามาไม่เป็นไร
ใช่ ใช่ใช่ ไม่ก็บอกว่าดึกก็จะอยู่แต่น้ำก็ชอบอยู่ถึงห้าทุ่มไง
เผื่อไว้
บอกว่าจะช่วยพี่แหม่มคิดตังค์อะไรอย่างเงี้ย บอกว่าเออขอไม่ดึกนะไม่งั้นพรุ่งนี้
ไม่ก็ถ้าธุระก็ถ้าธุระก็ไม่ต้อง
ไม่ไหว เออ ใช่ นั่นคือใครหมอเอเหรอใช่ไหมเสื้อเหลือง เสื้อเหลืองคือหมอเอเหรอ
ใช่
หมอเอบิวอ๋อ คิดเตยอาร์ตเฟิร์นเดี๋ยวรอก่อนนะ
เหม็นเฟิร์น ไอ้เหม็งเหม็งพาว
เหม็นข้าว เดี๋ยวเอาพาวไปตีกับเฟิร์นแยกเดี๋ยวค่อยคู่กันนะ โอเค
มีเหม็งมีเหม็งมีมีเหม็งมีพาวมีแค่นี้ ก็จะหา ไอ้ ปื้มก็ได้ ปื้มคู่ พาว
เมื่อกี้พาวพาวไปคู่พี่หนึ่ง
ไม่ไม่ก็สี่คนเนี้ยเอา เดี๋ยวค่อยแยกกันเพราะเราอยากให้ฝั่งเราไปตีฝั่งเขา เนาะมันจะดีกว่า
ไปเปลี่ยนกัน
ขอลูกหน่อยจ้า
เชิญครัช
ฉีดไปแล้วบอก
เอาเหรอ
ฉีดแล้ว
เขาให้เขาให้ไปวอร์มนะแชมป์นะเดี๋ยวมันหนักนะ
พี่แชมป์บอกเกมแรกก็หนักเลยเหรอ
ตีไอ้
<laughs> ไปเจอ ไปเชิญทีมชาติทีมชาติไปก่อน
เดี๋ยวให้เขาตีเบาก่อน
พี่หนุ่ยอยู่ทั้งคนกลัวอะไร เอาพี่หนุ่ยไปรับแขกเลย
อ่า
ไป
วันนี้วันนี้มีแต่แขก
แบงค์หนัก แบงค์ แบงค์มันสิบเกมก่อน เอาลูก เหม็นคาวปื้มบุ้งได้ แป๊บ แป๊บไปตรงข้ามกับไอ้ไอ้นั่นก็ได้ ไอ้เครื่อง น้องนี่น้องนี่น้องไอ้นิวนะนิววงศกร น้องสาว
น้องสาวใครนะ
นิววงศกร
นิววงศกร
ดาราช่องเจ็ด
อ๋อคนไหน น้องเหรอ
เครื่องดำ น้องสาวแท้ๆ
เรื่องนะ รอ
พี่เคยตีกับพ่อเขาอยู่
เขาอยู่โคราชเขาคนโคราช นิววงศกรนะครับ โคราชนี่ดาราเยอะนะเนี่ย คนโคราชนี่ดาราเยอะ
อาจารย์ที่ผมสอน ให้กินแล้ว
ตีดีเลยไหม
เดี๋ยวแป๊บตรงข้ามก็ได้
<laughs>
ตีกับแชมป์เจอแชมป์กับ แชมป์กับปื้มก็ได้เดี๋ยวค่อยล็อกให้เขาตีเบา
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บก็ตีตรงข้ามกับปื้มก็ได้ ได้
วงมาแล้ว
วงก็ได้
บิว
วงวงกับ วงกับเหม็งเจอพาวกับ พาวกับ
เมื่อกี้เหม่งพาวไปแล้วนะ ปื้มบุ้ง
เปลี่ยนได้
เอาอะไรนะ
ก็เอาเหม็งกับ เหม็งวง
เหม่งวง
พาวพาวกับ
พี่บุ้งออก
เดี๋ยวแก๊ปเนาะแก๊ป้
โอ ย
เดี๋ยวแก๊ป
แก๊ปคอม
แก๊ปคอมอ่ะ
แก๊ปคอม
แก๊ปคอมแท็ก แท็กกับพี่ก็ได้แยกกัน
ของผู้คอม
แล้วแต่ แยกกัน หมดแล้วเนาะ
รอบแรก
หมดแล้วเนาะ
คอม อาร์ต พี่หนึ่ง
เจอปะ
คิดเตยอาร์ตเฟิร์น
นะ ขอซ้อมคู่พี่หนิงนะ
อ่าได้ ตีเบาเดี๋ยวพี่ให้ลงตีเบา
สำรอง
ครับผม
วางไว้เลย
อันนี้ทำลอง
เฟิร์น
พี่คิดลงไปยัง
ลงแล้ว
คิดลงแล้วล่ะ
คิดคิดมาคิด
นี่ไงคิดเตย คิดเตย
มาเร็วนะพี่คิดอ่ะ
อาร์ตอาร์ต
มาก่อนตีก่อน
อาร์ต เฟิร์นเฟิร์น เฟิร์น
วงรอตีกับพี่บุ๊กเลยก็ได้ตอนนี้ตีนี่ก็ได้
ก็ไม่ไม่เยอะแต่วงไป ให้พี่เหม่งคุมก่อน
เจอพาวกับปื้ม
เหม่งวงปื้มพาวไปเจอมือมือแตก ไปให้ปื้มเขาตีมือมือวงก่อน
ตายตาย
อบจ
จะตีทักสองสามเกม เอาลงเลยเหรอ
สามเกม
เกือบตาย
เท่าไหร่บีซี
สามเท่า
เท่า
เอ่อ ชื่ออะไรวะจำไม่ได้ ไอ้เนี่ยใครวะตาลตาล ปาน
ผ่านไหน
ปานแว่น
อ๋อ
เอ่อพี่เจียงเนี่ย แท็ก พี่เหมียงพี่เจียง เดี๋ยวไม่ได้เอาเดี๋ยวหนึ่ง เอาพร้อมกับแก๊ป เดี๋ยวพี่ถามก่อนเอาพร้อมกับแก๊ป
โจมา
เจอป่าน
โอ้กว่าจะหาหมอ
ไอ้มึงที่ใส่ป่านแว่นป่านแว่น ตีหนึ่ง พร้อมกับแก๊ป เออนี่ก็ได้
ใครนะครับโจ
โจกับป่านป่านแว่น
โจ
เจอคอมกับแก๊ปที่มาเจอกัน แม่งเจอนี่แก๊ปกับคอม
เจอแบงค์แล้วอย่างนี้ แบงค์
เออ เอ่อใครลงดีวะ เอาคอมลงก่อนไหมหรือว่าเอา เอาเหม็งลงก่อน
พี่หมิงก่อนก็ได้
นะ
แกมาก่อน
นะ
เอ้ยหมิงก็ได้
เปิดกี่สนามเอา
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดู เหม็งเหม็ง
มาหมด
เหม็งกับใครนะเหม็งกับใครนะ
สวัสดีค่ะ
หมิงวงปื้มพาว ปื้มสองรอบนะ
อ่าไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวบอกคู่นี้ แท็กเอาขอดให้ขอดมา
เอาเลยก็ได้มันไม่ทันละครับ
เนาะ
เยอะจัด สี่สิบคน เกมนี้ลงไวๆ
มานี้ดูต่อ
เปิดขอท่าแล้วนะ
อ่า
เกมแรก
โอ้เกมแรกหนักเลย